เรื่องนี้เป็นมุมมองของผู้คนในแถบเพื่อนบ้านนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวกัมพูชานั่นแหละครับที่ได้สนทนากันว่าประเทศไทยในยุคไหนที่คุณรู้สึกว่ามีการพัฒนาเติบโตจนรู้สึกว่าทิ้งห่างเพื่อนบ้านไปไกลแล้วซึ่งก็มีคนให้ความเห็นนะครับบ้างก็บอกว่าตั้งแต่สมัยที่มีรถไฟฟ้าเนี่ยมันเห็นเด่นชัดที่สุดเลยเพราะว่าประเทศข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือว่าลาวไม่ได้มีรถไฟที่ทันสมัยแบบนั้นแต่ประเทศไทยนี่ก่อนใครเพื่อนเลยและด้วยความที่เขาไม่ได้อยู่ใกล้กับมาเลเซียด้วยนะครับเขาก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าความทันสมัยแรกสุดเลยในภูมิภาคนี้ที่สัมผัสได้ใกล้ที่สุดก็คือไทยขณะที่ในบางความเห็นนะครับก็วิเคราะห์ไปไกลกว่านั้นนะเอาจริงๆมันเกิดขึ้นตั้งแต่ยุคที่คนกัมพูชารับชมสื่อบันเทิงจากประเทศไทยนั่นแหละคือไล่ตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาเลยในช่วงเวลาที่เปิดดูทีวีดูละครไทย นั่นคือยุคที่พูดได้เต็มปากว่าเริ่มรู้สึกว่าไทยพัฒนาไปไกลมากๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้กันครับว่าแต่ละคนจะมองอย่างไรนะครับในช่วงที่ไทยพัฒนาขึ้นจนรู้สึกว่ามันไปไกลมากๆแล้วซึ่งเพื่อนบ้านนะครับก็อาจจะมีบางส่วนที่มองไม่ได้เหมือนแบบที่คนไทยมองด้วยนะครับก็เป็นในความรู้สึกของเขานะและก่อนจะรับชมความคิดเห็นนะครับขอแนะนำเสื้อยืดแบบแอดมินนะครับดีไซน์เรียบง่ายลงตัวถ้าสนใจสามารถดูได้ที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับโดยผมจะเล่าไปที่คอมเมนต์ที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับก็คือคนที่พูดถึงเรื่องของรถไฟฟ้านะครับเขาให้เหตุผลมาว่าในช่วงสมัยที่ประเทศไทยเปิดตัวรถไฟฟ้าในช่วงปลายปลายปี เก้าสิบ ก็คือมาแต่แต่ปี สองพัน แล้วนะครับคือเขาก็ให้ความเห็นนะครับก็หมายถึงประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วอันนี้คือเขาพิมพ์มานะเขาบอกนะครับว่าประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยคือมันเด่นชัดมากๆกับการที่ไทยเปิดตัวการใช้งานรถไฟฟ้าในเมืองใหญ่อย่างกรุงเทพมหานครเพราะมองณตอนนั้นในความรู้สึกของผมที่เห็นในโทรทัศน์ณตอนนั้นการมีรถไฟฟ้าใช้งานในตัวเมืองแล้วก็มีดีไซน์ที่ดูล้ำสมัยสำหรับตอนนั้นดูล้ำสมัยมากๆเลย มันเป็นอะไรที่ไกลตัวมากๆพอมองไปที่เวียดนามเวียดนามก็ไม่ได้มีวี่แววและก็เป็นเรื่องไกลตัวของคนเวียดนามในยุคนั้นด้วยเช่นกันคือเมืองของเวียดนามเองก็ไม่ได้เข้าใกล้กับความมีรถไฟฟ้าแบบที่กรุงเทพมีณตอนนั้นผมบอกตามตรงว่าสิ่งที่เห็นในโทรทัศน์ณเวลานั้นรู้สึกว่านั่นคือการเดินทางแห่งอนาคตดีไซน์ของรถไฟฟ้าเป็นอะไรที่ดูทันสมัยมากจนถึงขั้นคิดว่ามันเหมือนกับที่เคยเห็นในสื่อบันเทิงของญี่ปุ่นเลยคล้ายๆกับในญี่ปุ่นผมเองนะตอนนั้นก็ไปคิดว่าประเทศไทยนี้น่าจะเจริญแบบว่าไล่เลี่ยญี่ปุ่นไปแล้วแต่ในความเป็นจริงก็ไม่ถึงขนาดนั้นผ่านมาสักพักก็ค่อยจะเห็นว่าประเทศไทยในส่วนอื่นๆก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักแต่ที่เด่นชัดและมันน่าตื่นเต้นและค่อนข้างจะทรงพลังมากๆก็ตอนที่เปิดตัวใช้งานรถไฟฟ้านี่แหละ แต่ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาให้ความเห็นว่า อันที่จริงนะผมรู้สึกว่าไทยเจริญกว่ากัมพูชาไปไกลตั้งแต่ที่มีละครไทยมาอย่างมากมาย คือต้องเริ่มตั้งแต่ในช่วงยุค หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาเลย แน่นอนว่าอาจจะมีละครไทยมายุคก่อนหน้านั้นนะแต่เพียงแต่ว่า คนทั่วไปในกัมพูชาเริ่มจะมารับชมสื่อบันเทิงจากประเทศไทยคือไล่มาตั้งแต่ช่วง เก้าสิบ ช่วงปี สองพัน เป็นต้นมาเลย เพราะว่าหลายๆคนก็อาจจะเพิ่งมีโอกาสเข้าถึงโทรทัศน์ซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นในยุคที่สื่อบันเทิงของไทยเนี่ยแหละครองใจผู้คนในกัมพูชา นั่นน่ะเรียกได้ว่ามันเกิดความรู้สึกว่าไทยเจริญกว่าไปไกลแล้วและรู้สึกแบบไม่รู้ตัวด้วยนะเพราะว่ามันจะค่อยๆเห็นผ่านสื่อบันเทิงเห็นภาพกรุงเทพมหานครผ่านข่าวบ้างผ่านหนังผ่านละครบ้างจนในที่สุดผู้คนก็ไม่รู้ตัวและก็เชื่อไปเลยว่ากรุงเทพนี่คือเมืองที่ศรีวิไลมากๆรวมไปถึงถนนหนทางในส่วนอื่นๆของประเทศไทยด้วยทั้งที่ผมเองนะตอนนั้นยังไม่เคยไปที่ประเทศไทยเลยแต่ก็มีความรู้สึกได้ถึงขนาดนั้นเลยในความศรีวิไลที่เผยให้เห็นผ่านสื่อบันเทิง ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าอันที่จริงการพัฒนาที่คุณเห็นในโทรทัศน์ถ้าเอาย้อนไปสักสามสิบปีที่แล้วอันที่จริงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆอาจจะมีมาก่อนหน้านั้นไปอีกสิบปียี่สิบปีเลยทีเดียวเพราะว่าประเทศไทยมีการลงทุนจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งจริงๆก็ต้องยอมรับว่าหลายๆคนมารู้ว่าประเทศไทยเจริญไปไกลมากๆก็ตอนที่รับชมโทรทัศน์จริงตั้งแต่เปิดดูทีวีไทยนั่นแหละคือช่วงเวลาที่หลายๆคนเลยเริ่มรู้สึกว่าไทยพัฒนามากๆจนกระทั่งการเข้ามาถึงไล่เลี่ยกันในช่วงที่ถัดจากการลงทุนจากญี่ปุ่นผ่านมาสักหน่อยและหลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งก็จะเกิดกระแสการไปทำงานที่เมืองไทยคือเป็นกระแสเป็นจริงเป็นจังที่ไปทำงานที่เมืองไทยและได้ค่าแรงที่สูงกว่าผมไม่มั่นใจนะว่ากระแสการไปทำงานที่เมืองไทยนั้นเริ่มต้นตั้งแต่ช่วงเวลาไหนแต่ผมสัมผัสได้เลยว่าตอนนั้นคนยอมรับแล้วว่าไทยเจริญกว่าไปไกลมาก ขณะที่บางคนก็เข้ามาถามนะครับก็บอกว่า แต่ผมกลับรู้สึกว่าไทยเองก็เจริญทิ้งห่างกัมพูชาไปไกลตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะไม่ได้รู้สึกว่าจะมีการพัฒนาไม่ได้ทิ้งห่างอะไรกันเลย คือผมอาจจะเกิดไม่ทันในยุคตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ก็เป็นได้ผมไม่ทันยุคนั้นจริงๆแต่เห็นหลายๆคนบอกว่าพนมเปญเคยเจริญใกล้เคียงกับกรุงเทพแต่ผมเกิดไม่ทันในยุคนั้นจริงๆเพราะผมเกิดมาก็รู้เลยว่าประเทศไทยนั้นมีการพัฒนาที่สูงกว่าพออยู่ในยุคที่คนรอบตัวก็หันไปทำงานที่เมืองไทยกันมากขึ้นด้วยค่าตอบแทนที่ถูกมองว่าได้เยอะกว่า ขณะที่บางท่านนะครับก็เข้ามายืนยันว่าถ้าพูดถึงความรุ่งเรืองของไทยต้องเป็นในช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมาตีเป็นพศก็คือปี สามสิบสาม นะครับเขาก็บอกนะครับว่าไทยไล่ตั้งแต่สมัยนั้นน่ะเศรษฐกิจอยู่ในขั้นเรียกว่าเฟื่องฟูได้อย่างเต็มปากเลย มันเหมือนกับเวียดนามนะตอนนี้หรืออาจจะสุดกว่าเวียดนามนะตอนนี้ซะด้วยซ้ำ มีการลงทุนของต่างชาติอย่างมากในอุตสาหกรรมของภาคของการผลิตที่ผมบอกว่ามันสุดกว่าเวียดนามก็ตรงที่ก่อนหน้านั้นย้อนกลับไปการลงทุนของสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาในยุคก่อนหน้านั้นก็สำคัญไม่แพ้กันนะแม้ว่าอาจจะไม่ได้เทียบเท่ากับการลงทุนของต่างชาติที่มาในยุค เก้าสิบ ที่ผมกำลังพูดถึง ในประเทศไทยในช่วงเวลาก่อนหน้านั้นเอาแค่โครงสร้างพื้นฐานที่สหรัฐอเมริกาทำและก็เส้นทางที่เชื่อมโยงไปยังภูมิภาคต่างๆก็มีส่วนที่สหรัฐอเมริกาก็ช่วยลงทุนแล้วก็พัฒนาให้ถ้าผมจำไม่ผิดนะนะแต่ทีนี้ยุครุ่งเรืองก็มาถัดจากนั้นอีกก็คือมาถึงปี เก้าสิบ ยุคนี้ถือว่ามันเป็นส่วนที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตแบบขีดสุดเลยทีเดียวและถัดมาจากนั้นอีกไม่นานคนกัมพูชาก็เริ่มไปทำงานที่เมืองไทยมากขึ้นอย่างที่เล่าไปจนมาเป็นข่าววิกฤตทางการเงินซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทั้งภูมิภาคเลยไม่น่าจะเป็นแค่ไทยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ผมยังจำได้ดีในช่วงเวลานั้นละครสื่อบันเทิงนี่เรียกได้ว่าน่าติดตามน้อยกว่าข่าวเศรษฐกิจของไทยเลยนะตอนนั้น ตอนนั้นผมก็คิดว่าไทยก็คงจะไปต่อไม่ได้แล้วแหละ แต่ที่เหลือเชื่อก็คือพวกเขาไปต่อจากนั้นได้อีก ผมไม่แน่ใจนะว่าไทยทำการท่องเที่ยวตั้งแต่ยุคนั้นหรือไม่ แต่หลังจากนั้นมาการท่องเที่ยวของไทยก็บูมมากๆ และบูมไปถึงจุดที่เป็นระดับโลกได้เลยตั้งแต่ช่วงเวลานั้น แต่นั่นคือสิ่งที่ผมรับรู้เกี่ยวกับเมืองไทยนะ แต่ถ้าให้ผมเดาในมุมมองของคนทั่วๆไปเอาจริงๆ คนกัมพูชามารู้ว่าประเทศไทยพัฒนาทิ้งห่างน่าจะเป็นตั้งแต่ช่วงยุค เก้าสิบ ตอนปลายๆเป็นต้นมาจนเข้าสู่ในช่วงยุค สองพัน ซะมากกว่า นั่นเป็นเพราะว่าถ้าพูดถึงคนที่อยู่ในพื้นที่ชนบท ไม่ว่าจะบอกว่ารับชมช่องทีวีของไทยก็จริงแต่หลายๆคนก็ไม่ได้รับชมนะ หลายๆคนไม่ได้มีทีวีอยู่บ้านซะด้วยซ้ำ ในช่วงปลายๆ เก้าสิบบางบ้านเนี่ยการได้รับชมทีวียังเป็นโอกาสพิเศษอยู่เลย เพราะฉะนั้นจะบอกว่าละครไทยตีตลาดตั้งแต่ต้น เก้าสิบ ก็คงจะไม่ใช่จริงๆมันมาบูมจริงๆตั้งแต่ในช่วงปลาย เก้าสิบ จนถึง สองพัน เป็นต้นมา ก็ขอพูดเป็นพศไปด้วยแล้วกันนะครับ ก็คือตั้งแต่ปี สามสิบ ไปปลายนะครับ จนถึงปี สี่สิบ เป็นต้นมานะครับ เขาก็บอกว่าหลายๆคนเพิ่งจะมารับชมทีวีไทยช่องไทยอย่างเป็นจริงเป็นจัง ถึงช่วงเวลานั้นค่อยจะเรียกได้เต็มปากว่ามีหลายๆคนเริ่มเห็นการพัฒนาที่ทิ้งห่างของไทยอย่างชัดเจน อันนี้ผมพูดถึงกรณีของคนที่ไม่ได้มีเงินมากมายและอย่าพูดถึงการข้ามไปที่เมืองไทยเลยถ้าไม่ได้ไปทำงานนี่ก็คงไม่มีโอกาสได้ไป คือส่วนน้อยมากๆถ้าไม่ได้อยู่ใกล้พรมแดนก็คงจะไม่ได้ข้ามไปที่ทางฝั่งไทยหรอก เพราะฉะนั้นแล้วได้เห็นความเจริญของประเทศไทยอย่างเป็นจริงเป็นจังตั้งแต่ปลายยุค เก้าสิบ เป็นต้นมาเลยไม่ใช่ต้น เก้าสิบ ด้วย ขณะที่ความเห็นคนถัดมานะครับก็เข้ามาโต้แย้งนั้นก็บอกว่า แต่คนที่อยู่ในเมืองผมคิดว่าหลายๆคนดูทีวีไทยดูทีวีช่องไทยตั้งแต่ช่วงต้นยุค เก้าสิบ ด้วยซ้ำตั้งแต่ปี สามสิบสาม เป็นต้นมานะครับ เขาก็บอกนะครับว่าในเมืองเนี่ยตั้งแต่ปี สามสิบสาม เนี่ยก็ดูทีวีไทยมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะและยิ่งโดยเฉพาะคนที่อยู่ใกล้กับชายแดนไทย ยิ่งคนที่อยู่ใกล้ชายแดนไทยยิ่งบอกเลยว่าดูมาตั้งแต่ยุคนั้นและยุคก่อนหน้านั้นก่อนที่คุณพูดถึงเลยซะด้วยซ้ำเพราะว่ามันเข้าถึงสัญญาณได้แล้วนะณตอนนั้นน่ะแต่ก็เว้นแต่ว่าหลายๆบ้านก็อาจจะยังไม่ได้มีโทรทัศน์เป็นของตนเองนั่นก็อาจจะใช่อยู่ส่วนหนึ่งอย่างผมเองเกิดแล้วก็เติบโตอยู่พื้นที่ที่อยู่ใกล้กับชายแดนไทยบอกได้เลยว่าตั้งแต่ต้นยุค เก้าสิบ นะสามารถรับสัญญาณทีวีไทยได้และตอนนั้นก็เริ่มดูข่าวสารดูรายการบันเทิงดูละครอะไรต่างๆของประเทศไทยแล้วตั้งแต่ตอนนั้น ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า มันก็ตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมาแหละที่ได้เห็นภาพเกี่ยวกับประเทศไทยมากขึ้นต้องบอกว่ายุคสมัยก่อนเห็นภาพผ่านรายการโทรทัศน์อะไรต่างๆนั่นแหละคือการเห็นความเจริญความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นของทางฝั่งประเทศไทยโดยที่ยังไม่ต้องเดินทางไปที่ทางฝั่งไทยแต่ถ้าว่ากันตามตรงก็เพราะในส่วนนี้เองด้วยที่หลายๆคนเห็นภาพเกี่ยวกับเมืองไทยทั้งๆที่ยังไม่เคยไปเมืองไทยคนกัมพูชาเองก็เริ่มนิยมไปทำงานอย่างเมืองไทยชัดเจนในถัดจากนั้นเป็นต้นมาตั้งแต่ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ จนถึงต้นยุค สองพัน เพราะว่าจะว่าไปใน หนึ่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กัมพูชาเองก็กำลังเริ่มฟื้นฟูแล้วก็เติบโต แต่ว่าโอกาสในการทำงานในระดับผู้คนก็เริ่มจะมองแล้วว่าไปทำงานที่เมืองไทย ก็จะอยู่ในจุดที่ได้รับรายได้ในระดับที่สูงกว่า ในช่วงเวลานั้นผมจำได้ดีเลย ไทยเองก็เริ่มฟื้นตัวจากต้มยำกุ้ง แล้วก็เติบโตในภาคของการผลิตต่อแล้วก็การก่อสร้าง นั่นก็ทำให้ไทยเองก็เปิดรับแรงงานจากเพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้น ในภาคของการก่อสร้างเกษตรกรรมเองก็มีในในยุคนั้น แล้วก็เรื่องของอุตสาหกรรมก็ด้วยเช่นกัน ไทยเองเปิดรับค่อนข้างเยอะเลย ขณะที่ความเห็นของอีกคนครับบอกว่า แต่ผมคิดว่าโอกาสมันเข้าถึงคนในวงกว้าง คนไปทำงานเป็นที่นิยมจริงๆ ผมคิดว่ามันตั้งแต่ยุค สองพัน เป็นต้นมาซะมากกว่า หลายๆคนอาจจะพูดถึงตั้งแต่ปลายยุค เก้าสิบ ไม่ใช่เลย นั่นยังไม่อยู่ในระดับที่คนทั่วไปพูดถึงไทยอะไรขนาดนั้น แต่ตั้งแต่ในช่วงยุค สองพัน เป็นต้นมา ตอนนั้นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าไทยเองก็เปิดรับแรงงานต่างด้าวมากขึ้น แล้วก็มีการทำข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยในการจัดระเบียบกันอย่างเป็นจริงเป็นจัง ตอนนั้นน่ะถึงขั้นที่ว่าหลายๆคนไปทำงานที่เมืองไทย คือถึงตอนนั้นน่ะตั้งแต่ยุค สองพัน ค่อยจะเรียกว่ามันสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ซึ่งก่อนหน้านั้นอาจจะมีไปแบบไม่ถูกบ้างอะไรบ้าง เพราะว่าการเปิดรับค่อนข้างจะจำกัดมากกว่า คือในยุคแรกๆน่ะคนไทยก็ทำกันเองก็เพียงพอซะด้วยซ้ำอุตสาหกรรมการผลิต คนไทยเองก็มีรายได้สูงๆเติบโตกันก็ในยุคนั้นนั่นแหละ แน่นอนในยุคถัดมาต่างหาก ผมคิดว่าตอนนั้นน่ะไทยค่อยจะเปิดรับแรงงานจากเพื่อนบ้าน ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาถามกลับนะครับเขาบอกว่าคำถามนี้เหมือนเป็นสิ่งที่อยากรู้เฉยๆใช่ไหมว่ารู้กันตอนไหนว่าไทยพัฒนาทิ้งห่างกว่ามาก แต่มันก็น่าทึ่งอยู่ตรงนึงคือเราเพิ่งจะมารู้ว่าไทยเจริญทิ้งห่างกว่ามาก คือตั้งแต่ช่วงยุค เก้าสิบ อย่างที่หลายๆคนพูดมา หรือไม่ก็ช่วงยุค สองพัน เอง ซึ่งมันไม่ได้นานอะไรมากมายเลยแสดงว่าก็ประมาณ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้วก็แค่นั้น แต่ถ้าพูดตามความเป็นจริงผมคิดว่าไทยเริ่มจะพัฒนาทิ้งห่างกัมพูชา หรือสิ่งที่เรียกว่าพนมเปญเจริญใกล้เคียงกรุงเทพนั้นเริ่มหายไปตั้งแต่ช่วงที่อเมริกาเข้ามาในประเทศไทยเยอะๆแล้ว ตอนนั้นไทยก็ดูเจริญกว่ามากแล้วนะ อย่างน้อยๆก็ในแง่ของการเดินทางโครงสร้างพื้นฐานการเดินทางไปทั่วประเทศ ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็ให้ความเห็นว่าอันที่จริงประเทศไทยเริ่มมีเครือข่ายถนนไปทั่วประเทศเชื่อมต่อไปทั้งประเทศเนี่ยตั้งแต่ในช่วงตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วนะ มันเป็นช่วงเวลาที่เรากำลังจะบอกว่าพนมเปญนั้นพัฒนาได้เหมือนกรุงเทพ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อออกนอกเมืองใหญ่ จะเห็นได้ว่าประเทศไทยเริ่มที่จะมีเครือข่ายถนนตั้งแต่ยุคนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นจะบอกว่าพนมเปญใกล้เคียงกับกรุงเทพคงไม่ใช่ จนมาบรรจบที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการสนับสนุนจากต่างประเทศ โดยเฉพาะทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่เป็นพันธมิตรสำคัญและก็มองว่าไทยเป็นพันธมิตรในช่วงเวลานั้นด้วย ก็เลยทำให้ อเมริกาเองก็เข้ามาช่วยสร้างถนนแล้วก็ใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ในการขนส่งการเดินทางอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นไทยเนี่ยเริ่มมีตั้งแต่ยุคนั้นแล้วในขณะที่เพื่อนบ้านหลายๆประเทศหรือแทบทุกประเทศเลยที่อยู่ใกล้ๆกัมพูชาเป็นอย่างน้อยการเดินทางระหว่างภูมิภาคนี้ก็เป็นทางดินลูกรังซะเป็นส่วนใหญ่เลยแต่ประเทศไทยเริ่มมีถนนลาดยางตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นมาแล้ว ซึ่งทีนี้ก็มีอีกความเห็นนะครับเข้ามาตอบกลับโดยก็เอาข้อมูลมาให้คนอื่นๆนะครับมาดูกันเลยนะครับเขาบอกว่าในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โอ้โหตั้งแต่ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะผมพูดให้นึกภาพตามง่ายๆแล้วกันนะครับเขาก็บอกว่าในประเทศไทยนะครับมีการสร้างทางหลวงหมายเลขหนึ่งนะครับหรือที่เรียกว่าหมายเลขหนึ่งนะตอนนี้แหละนะฮะ ซึ่งก็คือพหลโยธินเป็นหนึ่งในถนนสายหลักที่เชื่อมกรุงเทพกับภาคเหนือนะครับอันนี้คือเขาก็ไปเอาข้อมูลมาแล้วก็มาเล่าให้คนอื่นๆฟังนะผมก็จะเล่าตามที่เขาพิมพ์มาแล้วกันนะครับเขาก็พยายามบอกนะครับว่าในตอนนั้นน่ะ กรุงเทพเชื่อมภาคเหนือแล้วก็เดินทางไปเชียงใหม่ได้ คุณคิดดูเอาแล้วกันว่าตั้งแต่สมัย ห้าสิบหกสิบ ปีที่แล้วเส้นทางกรุงเทพไปภาคเหนือ นั่นน่ะเป็นจุดเริ่มต้นของเครือข่ายถนนที่เชื่อมต่อของประเทศไทยเลย และจากนั้นดูเหมือนว่าจะมีเส้นทางสายหลักอื่นๆเกิดขึ้นตามมาด้วยไม่ว่าจะเป็นทางหลวงหมายเลขสองที่หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยเขาก็บอกนะครับว่าถ้าใครเคยไปที่ลาวน่าจะคุ้นเคยกับถนนสายนี้ของไทยหรือเคยไปเมืองไทยแล้วก็เข้าถนนสายหลักเส้นนี้ก็น่าจะคุ้นเคยก็คือ ถนนหมายเลขสองมิตรภาพนั่นเองนะครับเขาบอกว่าถนนเส้นนี้น่ะเชื่อมกรุงเทพไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเส้นทางนี้คือเริ่มมีมาตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เลยคือก็จุดเริ่มต้นก็เพื่อใช้ประโยชน์ระหว่างสงครามเวียดนามนั่นเองนะครับทีนี้เขาเลยบอกนะครับว่าคุณก็คิดดูเอาแล้วกันว่าในช่วงเวลาเดียวกันเอง ความเจริญการพัฒนาที่มีอยู่ในพนมเปญแน่นอนว่าก็โดดเด่นเหมือนกันนะแต่ในอีกมุมนึงก็อย่าลืมว่าประเทศไทยนะมีสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่ตอนนั้นเลยและระยะทางไม่ใช่ใกล้ๆเลยทีเดียว แต่เรื่องนี้นะครับก็มีอีกความเห็นก็เข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่าถ้าคุณมองดีๆสิ่งที่คนกัมพูชารับรู้จริงๆถึงการพัฒนาที่น่าทึ่งของประเทศไทยและไปไกลมากๆมันเป็นช่วง เก้าสิบ ต่างหากก็พูดยุคอย่างที่หลายๆคนพูดมานะครับเขาบอกว่าไล่มาตั้งแต่ เก้าสิบ คือตั้งแต่เห็นภาพของเครือข่ายทางหลวงเขาก็บอกว่าโอ้โหเล่นเอาเห็นอีกทีเห็นภาพจริงๆอีกทีก็ตอนที่ดูโทรทัศน์ดูทีวีแล้วก็คือเห็นไทยมีเครือข่ายทางหลวงครอบคลุมไปทั่วประเทศเลยคือเป็นถนนทางหลวงที่เป็นทางลาดยางครอบคลุมไปทั่วประเทศไหนจะมีการสร้างมอเตอร์เวย์เอ็กเพรสเวย์โดยเฉพาะถ้าในกรุงเทพมหานครนั่นก็เริ่มจะเห็นว่าใหญ่โตแล้วคือมันไม่ใช่แค่ถนนที่อยู่บนดินปกติแล้วถนนที่มีความสูงมากๆแล้วก็อยู่แบบเหมือนถนนเส้นลอยฟ้าแบบนั้นน่ะ นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมเห็นเลยนะก็คืออยู่ที่ประเทศไทยแต่ในชีวิตจริงเองที่ผมเดินทางข้ามพรมแดนไปที่ประเทศไทยที่น่าทึ่งคือถนนที่อยู่ในพื้นที่ชนบทมันคาดไม่ถึงว่าถนนที่เป็นมาตรฐานที่ดีที่เห็นในโทรทัศน์ก็โผล่มาในพื้นที่ชนบทด้วย ในตอนนี้พูดณเวลานี้มันอาจจะไม่ได้ดูน่าตื่นเต้นอะไรนะแต่ครั้งแรกๆที่เราเห็นตั้งแต่ในช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เป็นต้นมา ตอนนั้นถือว่าน่าทึ่งนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นเองถนนเส้นทางในพื้นที่ชนบทของไทยก็ยังเป็นทางลูกรังซึ่งก็ไม่ได้แตกต่างจากพื้นที่อื่นๆในกัมพูชาในลาวแล้วก็อีกหลากหลายประเทศก็ยังเป็นทางดินลูกรังกัน แต่ตอนนั้นพอข้ามมาพรมแดนไทยแล้วก็ไปที่ถนนพื้นที่ชนบทก็เริ่มพบเห็นว่ามีทางลาดยางเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยนั้นเป็นต้นมาณเวลานั้นแหละถึงจะเรียกได้ว่าเริ่มจะเห็นการพัฒนาของไทยทิ้งห่างอย่างเป็นจริงเป็นจังต่อให้บอกว่ามีมาก่อนหน้านั้นก็ตามแต่คนในยุคก่อนหน้านั้นไม่ได้รับรู้หรอกถ้าไม่ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยจริงๆคือไม่ได้รับรู้เลย และนี่คือมุมมองที่แตกต่างกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองนะครับที่เราก็ไม่ได้นึกในมุมนี้ด้วยนะครับว่าจริงๆเพื่อนบ้านเขาเห็นการพัฒนาของไทยนะทิ้งห่างเป็นจริงเป็นจังตั้งแต่ตอนไหนคือถ้าไม่ใช่คนติดตามข่าวสารหรือดูโทรทัศน์นี่คือแทบจะไม่รู้เลยนะครับไม่ได้เดินทางมาก็ยิ่งไม่รู้เลยและสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับมาเล่ากันต่อในคลิปหน้าแล้วกัน